อ่ะละอ่ะละอ่ะกดเลยอ่ะกดเลยครับทุกคนเงียบนะ
ใจ ของฉัน เมื่อค
ดังเดี๋ยวมึงดัง
ืนยังฝัน
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวดัง
ยังเห็น ว่า ลา กัน
แล้ว
เธออยู่ที่ไหน
อาบน้ำแล้ว
คิดถึงเธอ
อืมใส่เสื้อตัวเดิมเสื้อตัวเก่าหาไม่เจอ
ชาตินี้ เธอ จบแล้ว ได้ ไหม นั้นนี้
ยังเลย
ทำได้ไหม
แป๊บนึงตาสุดท้ายเลยเนี่ย
ยังมี หัวใจ แค่เธอ
ในกระเป๋า แจกค่าค่าข้าวให้คนเรื่อย
จบแล้ว
แล้วก็
ไปด้วย
จบแล้ว
มีเพลงอะไร
เอา
ฮะ จบแล้ว
แล้วคอปเตอร์ก็ไม่ เรียบร้อย
เป็นแค่ที่ท่านเลย ดังทุกนาที ใจก็ร้องไห้
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มา คิดถึงเธอเหลือเกิน
เอาเลย
ไม่เพียง
น็อตถ้ามึงจะใบ้อะใบ้แต่ไอ้นี่นะเว้ย
ในหัวใจ
มังกี้นะเว้ย
ของฉั
โอ้โหแม่งไอ้ไอ้ขอบ้างดิ
น
เฮ้ยพิมพ์เฉยๆนะเว้ย
ทุกคืน